สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือ เก้าหมื่น สกสุไหงยิมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าขนองเพชรบ้านบึงพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบแปดปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าปอนด์นะครับคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเผด็จศึกลูกสวนออโต้อาวันนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับและคู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับประกายเพชรลูกกรมหลวงพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สองสี่ ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับณเวทีจิตรเมืองนนท์หยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหกมาเป็นมวยลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือ เก้าหมื่น สกทรงอายิมนะครับหรือว่าสิทธิ์ประธานตุ้ยหรือว่าแสนสองจิตสารยานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าขนองเพชรบ้านบึงนะครับหรือว่าโตโยต้าระยองนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบแปดปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินหนึ่งปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับฝ่ายแดงนะครับ เก้าหมื่น เป็นนักชกจากจังหวัดนครปฐมวัย ยี่สิบสอง ปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับสูงยาวเข่าแหลมสัดแข้งขวาคอปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสกสุไหงยิมนะครับที่จังหวัดนครปฐมมีคุณสมจิตคุมแว่นนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ สามฟอร์มหลังสุดนะครับมีชนะคะแนนหนุ่มบางพีซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับที่มวยดีวิถีไทยหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเสือเพชรเกียรตินาวีนะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวล่าสุดนะครับแพ้คะแนนยกผลสอสวนนารันนะครับที่มวยดีวิถีไทยนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะสองสะดุดแพ้หนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าขนองเป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีวัยสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงไล่แขนขวางหน้าฟันศอกปั้มตีรุนแรงนะครับอาวุธหลากหลายนะครับแต่ว่าเรือเวทีจากเวทีเมืองกรุงไปค่อนข้างนานอยู่พอสมควรครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยโตโยต้าระยองนะครับมีทางด้านนงโตโยต้าระยองนะครับหรือว่านรงค์ป้องทัพไทยนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีชนะนอกยกที่สองเพชรแสงเทียนโกตีสวนสนุกแคตตัดในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนโจ๊กเกอร์แปะสายสี่นะครับนี่ที่ศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่สองนะครับประตักเอกเทพภาคินนะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟเลยนะครับไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินที่ชกไว้ก็สิบเอ็ดพฤศจิกายนปีหกหกนะครับปลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เหลือจากเวทีเมืองกรุงไปเลยนะครับไฟนี้น่าจะเป็นไฟแรกในรอบหกเดือนที่กลับมาเยือนเวทีเมืองกรุงอีกครั้งนึงนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสรีระส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับก็ดูว่าฝ่ายแดงจะสูงกว่าลอยกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นฝ่ายแดงชกมาประมาณหนึ่งร้อยส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาประมาณเจ็ดสิบไฟนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงเจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับส่วนน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านฝ่ายน้ำเงินฟ้าขนองนะครับที่ชกไว้ช่วงเมื่อปลายปีที่ผ่านมาก็ประมาณ หกสิบสี่ หกสิบห้ากิโลกรัมนะครับก็ถือว่าน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูเบากว่านะครับแล้วก็เรือเวทีไปประมาณหกเดือนเลยนะครับกลับมาอีกทีหนึ่งครับก็ชกหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าปอนด์เลยนะครับไฟล่าสุดนะครับก่อนจะหายไปนะครับชกไว้เพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์เท่านั้นเองนะครับหายไปหกเดือนกลับมาอีกทีหนึ่งชกหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าปอนด์เลยนะครับก็ดูว่าเวทพิกัดนี้น่าจะเป็นธรรมชาติของทางด้านฝ่ายแดง เก้าหมื่น สกสุหงายยิมมากกว่านะครับและที่สำคัญนะครับร่างกายดูดีกว่านะครับเพราะว่าชกเคลื่อนไหวต่อเนื่องเป็นประจำสม่ำเสมอมีรายการชกทุกเดือนนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ที่เวทีเมืองกรุงก็สิบเดือนพฤศจิกายนปีหกหกปลายปีที่ผ่านมาเลยนะครับไฟนี้เรือเวทีไปประมาณหกเดือนนะครับดูร่างกายทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูเป็นรองนะครับถึงแม้ว่ากระดูกมวยไม่เป็นรองเลยนะครับผ่านปะทะของแข็งๆมาเยอะเลยนะครับโจ๊กเกอร์แปะสายสี่นะครับเพชรแสงเทียนโกตีแค่สวนสนุกแค่ตัดก็ปะทะมาแล้วนะครับผ่านของแข็งๆมาเยอะแต่ผมดูว่าร่างกายเป็นรองนะครับเพราะว่าเรือเวทีไปนานค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะครับประมาณหกเดือนครับดูว่าร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่านะครับยืนระยะได้มั่นคงกว่านะครับบทเบียดไปแล้วน่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านฟ้าขนองเพชรบ้านบึงนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ เก้าหมื่น สกสุงายิมครับมาถึงคู่ที่สองนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตนะครับหรือว่าจอนระเวหรือว่าเหน่งซับใหญ่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเผด็จศึกลูกสวนออโต้อาร์วันนะครับหรือว่าออโต้อาร์วันนะครับหรือว่าจอเมืองศรีพิกัดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบหกส่วนฝ่ายน้ำเงินต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินหนึ่งปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับ ฝ่ายแดงนะครับเพชรทวีศักดิ์เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับวัย สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงไล่แขนขวางหน้าฟันศอกรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับมีทางด้านเสี่ยท็อปแสงมรกตประกาศสิทธิ์อ่ำอนันต์นะครับหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรทวีศักดิ์นะครับมีชนะคะแนนเพชรศรีนินตอคงอินนะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกที่สามนะครับพรพิทักษ์ซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนเผด็จศึกออโต้อาวันนะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงค่อนข้างดีนะครับชนะสองสะดุดแพ้หนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเผด็จศึกเป็นนักชกจากกรุงเทพมหานครนะครับวัย สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายเช่นเดียวกันนะครับฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้าฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกสวนนะครับมีบังหมัดมูฮัมหมัดหวังเกษมนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็เป็นผู้จัดการร่วมร่วมกับฟาอีฟปฏิพานหวังเกษมนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเผด็จศึกนะครับมีแพ้คะแนนเชิงเอกสิทธิ์กำนันจิรวัฒน์นะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับแล้วก็หายจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณ หก เดือนนะครับกลับมาไฟแรกนะครับในรอบ หก เดือนก็ชนะน็อกยกที่สองเคตัสต่อบุสลีนะครับที่ราชดำเนินนะครับในศึกราชดำเนินน็อกเอาท์นะครับล่าสุดนะครับไฟที่สองนะครับแพ้คะแนนเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับสามฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามฝ่ายน้ำเงินก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเท่ากันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับฝ่ายแดงจะชกมาประมาณเจ็ดสิบส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาประมาณสี่สิบไฟนะครับฝ่ายแดงก็ชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนี้เท่ากันนะครับหกสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับคู่นี้พลิกสถิติเคยพบกันมาแล้วสามครั้งเลยนะครับโดยสองครั้งแรกนะครับปีหกห้านะครับเดือนกรกฎาคมและเดือนธันวาคมปีหกห้าเป็นทางด้านเผด็จศึกนะครับที่เอาชนะเพชรทวีศักดิ์มาได้สองไฟแรกนะครับไฟที่สามนะครับไฟล่าสุดนะครับเมื่อเดือนเมษายนปีหกหกนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตนะครับที่แก้แค้นตีไข่แตกเอาชนะคะแนนได้สำเร็จนะครับวันนั้นก็เป็นทางด้านเพชรทวีศักดิ์ต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินหนึ่งปอนด์ด้วยนะครับวันนี้ก็ถือว่ารีแมตช์กันอีกหนึ่งไฟเป็นไฟที่สี่นะครับพิกัดเดิมพิกัดชกเท่าล่าสุดที่ชกกันนะครับนั่นก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบหกและหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ฝ่ายแดงต่อหนึ่งปอนด์นะครับคู่นี้นะครับดูสรีระส่วนสูงใกล้เคียงกันนะครับแต่ผมดูว่าร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเผด็จศึกนะครับสองไฟล่าสุดเพิ่งจะกลับมาหายใจไว้สองไฟล่าสุดนะครับมีแพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นหายจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณหกเดือนเลยนะครับกลับมาสองไฟล่าสุดก็ถือว่าร่างกายก็อาจจะยังไม่เต็มร้อยนะครับผมดูว่าร่างกายก็ยังเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงอยู่ดีนะครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตที่ชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับบทเบียดไปแล้ววันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตนะครับดูร่างกายดูดีกว่านะครับปลายๆน่าจะยืนระยะได้มั่นคงกว่านะครับแล้วก็น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านเผด็จศึกลูกสวนออโต้อาวันไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับพร้อมกับทำสถิติชนะสองไฟแล้วก็แพ้คนละสองไฟได้สำเร็จนะครับคู่ที่สองนะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือลูกขวัญสุจีบะหมี่เกี๊ยวหรือว่าสจวแปดริ้วนะครับหรือว่าเกียรติโยธินส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมนะครับหรือว่าบิวเจซีหรือว่ามราชภัฏสุรินทร์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับลูกขวัญเป็นนักชกจากจังหวัดบึงกาฬวัยยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวานะครับล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับฟันศอกรุนแรงบู๊ดุดันนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการมีคุณสุนทรเพชรเลื่อนนะครับผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับมีเสมอพันเทพวีเคเขาใหญ่นะครับที่มวยดีวิถีไทยหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนภายพยัคฆ์สอสมหมายนะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรไทยแลนด์นะครับอกิจเกษมนะครับที่เวทีรังสิตนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสมอหนึ่งชนะหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรไทยแลนด์เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัยยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรงขวางหน้าแทงยัดไส้แรงนะครับศอกคมนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่มราชภัฏสุรินทร์นะครับมีอาจารย์วิ่งนะครับพานุพัฒน์ตั้นจัดนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรไทยแลนด์นะครับมีแพ้คะแนนบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับที่เวทีรังสิตหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกที่สามนะครับแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับในศึกฮีโร่ไฟนะครับล่าสุดนะครับเบียดชนะคะแนนทางด้านลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีรังสิตมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งฝ่ายนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีนะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบฝ่ายน้ำเงินสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าถือว่าใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่ชกมาเป็นร้อยเลยนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงหกสิบถึงหกสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสองกิโลกรัมก็ถือว่าใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีนะครับพลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับสิบเก้าเมษายนปีหกหกที่เวทีรังสิตนะครับก็เมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับก็ชกกันได้สนุกคู่ขี้สูสีเลยนะครับเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรไทยแลนด์นะครับอกิจเกษมที่เบียดเอาชนะคะแนนไปด้วยหน้าเสือนะครับด้วยคะแนนไม่เอกฉันท์นะครับสองต่อหนึ่งเสียงนะครับวันนั้นชกที่บ้านของเพชรไทยแลนด์นะครับที่เวทีรังสิตนะครับก็เป็นทางด้านเพชรไทยแลนด์ที่เบียดเอาชนะคะแนนทางด้าน ลูกขวัญมาได้ด้วยบรรยากาศหน้าเสือนะครับวันนั้นก็ต้องบอกว่าหมดห้ายกนี่เซียนบนล็อกในสายตาเซียนให้ทางด้านลูกขวัญผู้มาเยือนเป็นต่อนิดหน่อยด้วยนะครับแต่ว่ากรรมการชูส่วนราคาให้ทางด้านเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมเจ้าบ้านเจ้าถิ่นเบียดชนะไปสองต่อหนึ่งเสียงนะครับวันนี้เป็นถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายแดงลูกขวัญซูจิบะหมี่เกี๊ยวนะครับซึ่งวันนี้มาชกที่บ้านของลูกขวัญบ้างนะครับบรรยากาศหน้าเสือวันนี้ต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับลูกขวัญไม่เป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินแน่นอนครับเรื่องอาวุธนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับดูว่าลูกขวัญไฟที่ผ่านมาอาวุธไม่แพ้ด้วยนะครับแต่อาจจะแพ้ไปด้วยบรรยากาศนะครับวันนี้เป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นบรรยากาศดูดีกว่าบ้างนะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับวันนี้ชกในบ้านบรรยากาศหน้าเสือดูดีกว่านะครับอาวุธน่าจะใกล้เคียงนะครับวันนี้น่าจะแก้แค้นเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สามครับคู่เอกนำรายการของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือศิลปะไทยซูจิบะหมี่เกี๊ยวนะครับหรือว่าเบิ้มภูดินหรือว่าดำมินบุรีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับประกายเพชรลูกกรมหลวงนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับศิลปะไทยเป็นนักชกจากจังหวัดลพบุรีวัยสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงนะครับไล่แขนนะครับปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการมีคุณสุนทรเพชรเลื่อนนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงศิลปะไทยมีแพ้คะแนนโตโต้สิทธิ์เสียการนะครับที่นครราชสีมานะครับแล้วก็หายไปประมาณหนึ่งปีนะครับกลับมาไฟแรกในรอบหนึ่งปีนะครับก็แพ้คะแนนบิ๊กบูมเสียต้อมเกาะล้านที่มวยดีวิถีไทยนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนลุ่ง สามบี กออดิศักดิ์ที่เวทีราชดำเนินนะครับสามฟอร์มหลังสุดแพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับก็ถือว่าฟอร์มยังไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับประกายเพชรนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรวัยสิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวานะครับดีกรีนะครับแชมป์มวยไทยอาชีพหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับวงในล็อกลัดตีรุนแรงนะครับบูดุดันนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกกรมหลวงครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับมีคุณน้อยลูกกรมหลวงนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็คอยดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับประกายเพชรมีแพ้คะแนนเพชรศรีนินไทเกอร์มวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับหลังจากนั้นก็ชนะเมืองไทยนะครับสอสุขมายิมที่สุราษฎร์ธานีนะครับในศึกรวมพลคนสมุยนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนนำโชค พี ยู ผ้าใบนะครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับเป็นการชิงแชมป์สมาคมมวยไทยอาชีพที่สุราษฎร์ด้วยนะครับชนะเพชรนำชัยแล้วก็คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองไฟนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงนะครับศิลปะไทยฟอร์มไม่ดีก็จริงนะครับแต่ว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงทั้งสองไฟเลยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามส่วนฝ่ายน้ำเงินก็สูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเท่ากันเลยนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับชกมาประมาณคนละไม่เกินสามสิบไฟทั้งคู่นะครับน้ำหนักปล่อยๆนี่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับส่วนน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชกไว้ที่เวทีเมืองกรุงนะครับเมื่อเดือนกันยายนปลายปีที่ผ่านมานะครับแค่สี่สิบเก้ากิโลกรัมนะครับแต่ว่าหลังๆก็ได้มีการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรบ้างนะครับน้ำหนักปล่อยๆอาจจะขยับขึ้นมานะครับก็ถือว่าน่าจะใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับฟอร์มไม่ดีก็จริงนะครับแต่ว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงทั้งสองไฟเลยนะครับสองไฟล่าสุดแพ้รวดทั้งสองไฟแต่ว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงนะครับส่วนสองไฟหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงิน ชนะสวยก็จริงนะครับแต่ว่าเป็นการชกที่เวทีภูธรทั้งสองไฟเลยนะครับวันนี้ผมก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับวันนี้น่าจะเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านประกายเพชรลูกกรมหลวงนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับพร้อมกับแจ้งเกิดและก็เรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกของมวยวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ เก้าหมื่น สกสุไงยิมนะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่าครับคู่ที่สองนะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตร่างกายดูดีกว่าครับและคู่ที่สามนะครับคู่เอกนำรายการนะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับเคยเบียดแพ้มาหนึ่งไฟนะครับแบบกรรมการชูสวนราคานะครับและวันนั้นไปเยือนบรรยากาศเป็นรองด้วยวันนี้ชกในบ้านบรรยากาศดูดีกว่านะครับน่าจะแก้แค้นได้สำเร็จนะครับคู่ที่สามชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวคู่ที่สี่นะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับช่วงหลังๆชกที่เวทีเมืองกรุงมากกว่าครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ